ท่านประธานจัดงานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมมีเวลาประมาณ11นาทีนะครับจะรักษาเวลาให้ได้นะครับ11นาทีนี้นะครับเมื่อกี้ท่านภารณ์พูดถึงว่าบางประเทศเนี่ยตั้งคำถามเยอะคนไทยไม่ตั้งคำถามคนไทยเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับผมเคยไปทำารดโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพูดจนจบเนี่ยสาม้อคนไม่มีใครยกมือเลยแม้แต่คนเดียวนะครับพอลงจากเวทีเนี่ยเข้ามาลุมถามเต็มไปหมด เราก็คล้ายๆคนญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ผมอยากจะให้เรากลับมานั่งคิดดูนะครับว่าคนเราในประสบความสําเร็จเนี่ยต้องเรียนเก่งหรือไม่นะครับต้องมีความรู้เยอะขนาดไหนถึงจะทําง,ทงานได้เก่งนะครับผมเองเนี่ยแบ็กกราวเป็นเด็กสําเพ็งนะครับแล้วที่บ้านเนี่ยมีคนอยู่ทั้งหมดตอนเด็กๆนะครับสาคนนะครับอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะครับมีห้องน้ำสองห้องนะครับเพราะคุณพ่อมีลูก9้าพ่อแม่2คนเลี้ยง1 นะครับอีกบ้านหนึ่งบ้านของคุณอามีลูก5้าพ่อแม่สองคนเลี้ยงอีกหนึ่งอีกหลังหนึ่งมีสนะครับพ่อแม่สองคนเลี้ยงนึ่งแล้วก็คุณปู่คุณย่าคนทําครัวอีกสองคนทั้งหมดสาคนครับมีห้องน้ําอยู่สองห้องแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ฝึกนิสัยซึ่งกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวมาก่อนที่เราจะมีการศึกษานะครับแล้วผมว่า ประเทศไทยเนี่ยเราเน้นเรื่องการศึกษามากซะจนลืมสิ่งที่สําคัญกว่าการศึกษานะครับคือเรื่องของนิสัยจะฝึกนิสัยยังไงให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความเจริญก้าวหน้ารักดีในชีวิตนะครับเพระาะว่านิสัยเนี่ยมันคือสิ่งที่เราทําได้เองโดยธรรมชาติไม่มีการบังคับเหมือนกับเราเตื่นมาเราต้องถูฝันอาบน้ำเข้าน้ําเป็นกิจวัตรประจําวันนะครับ คนที่มีนิสัยดีเนี่ยเหมือนกับเรามีเครื่องจักรที่ดีอยู่ในตัวทําอะไรมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆคนที่นิสัยไม่ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นชอบเล่นเกมทั้งวันหรือว่าเปิด Facebook ทั้งวันนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับไม่ถึงกับว่ายแย่มากนะครับนิสัยเปิด Facebook แล้วก็ชอบเล่นการพนันพวกเล่นเกมเนี่ยท้ายสุดก็จะเล่นการพนันเราก็จะไปกับเพื่อนฝูงไปเที่ยวกลางคืนกินเหล้าสำเรยเทมาก็ติดนะฮะคืนไหนไม่ได้ออกในอะื่นอัดไปหมด เหมือนกับคนนี้นิสัยอีกแบบหนึ่งคือชอบนั่งสมาธิก่อนนอนเพื่อล้างสมองให้ว่างถ้าวันไหนไม่ได้สวดมนต์นั่งสมาธิก็นอนไม่หลับนะครับเพราะนิสัยแต่ละคนเนี่ยถูกฝึกตั้งแต่เด็กทังนี้คําถามก็ว่าเราสอนเด็กให้เป็นคนดีสอนเด็กให้มีอนาคตนะครับโดยที่สอนอยู่ในห้องเรียนว่านิสัยที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะครับแต่ผมว่านิสัยที่ดีเนี่ยเราฝึกได้โดยฝึกจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาเลย จะเป็นครอบครัวไหนก็ได้นะครับก็คือฝึกจากเริ่มต้นที่ห้องนอนถัดมาก็คือห้องน้ําถัดมาก็คือห้องแต่งตัวห้องกินข้าวแล้วก็ห้องทํางานห้าห้องนี้นะครับถ้าเราฝึกเด็กนะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับค่อยๆเติบโตขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าห้าห้องที่ฝึกเนี่ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไปทํางานบริษัทไหนคนก็รับหมดนะครับห้องนอนฝึกยังไงครับฝึกให้ตั้งแต่ก่อนเข้านอนเนี่ยรู้จัก ทำใจให้ว่างก็คือฝึกสมาธิคือเราอาบน้ําแต่งตัวอาบน้ําแต่งชุดนอนเสร็จเรียบร้อยแต่เราจะนอนลําบากถ้าใจเรามว่แต่คิดเรื่องงานกลบวันยังไม่เลิกนะครับก็ถึงฝึกให้เราสวมดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนเพราะทําใจให้ว่างก็คือล้างใจที่มันเจออะไรมาทั้งวันให้สะอาดจะได้นอนได้เราจะได้มีการหลับได้อย่างเต็มที่นะครับตื่นนอนก็ให้รู้จักตื่นเป็นเวลาถ้าหากว่าเราตื่นแล้วเรากดสนุสแล้วก็นอน เพื่อให้กดสนุสต่อแล้วก็น,นอนอีกนะครับท้ายที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนทํางานนาทีสุดท้ายส่งนะครับมันถูกฝึอกอย่างนี้ตั้งแต่เด็กนะครับถ้าเราตื่นแล้วตื่นเลยนะครับเก็บที่นอนให้เป็นระเบียบพับผ้าห่มเปิดหน้าต่างให้ลมมันถ่ายเทนะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่ทํางานเนี่ยตรงต่อเวลาตื่นขึ้นมาปับ๊บเราก็ทําตามกิจวัตรที่เราฝึกด้วยความเคยชินเป็นความเคยชินนะครับคนบางคนตื่นแล้วนอนไม่ได้ต้องตื่นเลยคนบางคนตื่นแล้วตื่นไม่ได้ต้องนอนต่อ เพราะถูกฝึกเป็นนิสัยนะครับอันนี้ก็ต้องฝึกมาตั้งแต่เด็กเสร็จแล้วก็คือการเข้าห้องน้ําอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมมี3าคนใช้ห้องน้าอยู่2ห้องนะครับเป็นการเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นการฝึกให้เราเนี่ยรู้จักเคารพสิทธิของคนอื่นนะครับเราใช้ห้องน้ำเนี่ยเริ่มต้นจากการที่เราใช้น้ําอย่างประหยัด สมัยก <formation jin inh throat> <kr> ่อนเราต้องตักน้ําใส่ใใสส่่ถังนะครับเวลาอาบก็ต้องรอคนหลังให้มาอาบต่อก็สมัยก่อนก็ยังไม่ได้ดีอย่างนี้นะครับเมื่อ50กว่าปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเคารพเกรงใจคนที่จะมาใช้ห้องน้ําต่อจากเราแล้วต้องรักษาเวลาเพราะว่าทุกคนแข่งกันเข้าห้องน้ำแล้วจะไปโรงเรียนกันนะครับแล้วก็ต้องฝึกให้ล้างห้องน้ําให้เป็นก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเราล้างอย่างไงล้างพื้นอย่างไงล้างส้วมอย่างไแล้างส้วมนม่ต้องล้างคอหานด้วยนะครับคือคอหานบางทีมันก็สกปรก การฝึกอย่างนี้เนี่ยฝึกอะไรรู้ไหมครับฝึกให้เราเนี่ยไม่ดูถูกคนเพราะว่างานที่งานที่สกปรกงานยังไงเนี่ยเราก็เราก็ทําได้นะครับเป็นคนไม่เลือกงานเป็นคนไม่ดูถูกคนที่ทาต้อยกว่าเป็นคนที่ไม่ดื้อดึงไม่มีทิฐิเพราะเราสามารถทําในงานที่มันเป็นงานที่คนไม่ค่อยอยากทํากันคือการล้างห้องน้ำนะครับล้างห้องน้ำนี่มีศิลปะนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนที่ฝึกเรื่องนี้มาจนโต จนกระทั่งห้องน้าผมทุกแห่งได้รางวัลที่1ประเทศไทยนะครับจะเป็นห้องน้ําที่เทอร์มินอลก็ตามห้องน้ําที่เราทําในงานทุกอย่างที่เราทำในำห้องน้ําจะต้องสะอาดที่สุดนะครับเพราะฝึกนิสัยนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับเนื uh ่องจากถูกฝึกให้ล้างห้องน้ำนะครับก็เลยกลายเป็นคนที่เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยทนไม่ได้ถ้าห้องน้าสกรปรกใช้ไม่ได้มีนิสัยเสียมากเวลาขึ้นห้องน้ําของเครื่องบินนะครับเวลามันสกรปรกเนี่ยเข้าไม่ได้ผมต้องเสียเวลา15นาทีเช็ดหมดทุกอย่าง แล้วค่อยลงมือใช้ไม่งั้นช้ไม่ได้นะครับมันมันไม่ออกนะครับมันต้องเห็นน้ําสปกปรกอยู่ที่พื้นก็ทําอะไรไม่ได้แล้วนะครับเป็นเป็นโฟเบียชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกอย่างนี้เนี่ยเรื่องห้องน้ำนะครับต้องจากฝึกให้เรารักความสะอาดแล้วฝึกให้เราใช้น้ําอย่างประหยัดฝึกให้เรารู้จักเรื่องของการเคารพสิทธิของคนอื่นว่าคนอื่นเขาก็รอเข้าห้องน้ําอยู่เนี่ยจะทําให้เราเนี่ยเป็นคนที่รู้จักงานที่เรา อยากจะทำเนี่ยว่างานทุกชนิดเนี่ยเราอย่าเลือกเราทําได้ทั้งนั้นนะครับฝึกให้เรารู้จักเกรงใจคนต่อมาก็คือห้องอาหารห้องอาหารนะครับเราเราฝึกอะไรในห้องอาหารนะครับในห้องอาหารเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแต่ห้องอาหารที่ฝึกเยอะมากนะครับห้องอาหารฝึกตั้งแต่าการทานอาหารนะครับว่าที่บ้านผมเนี่ยเขาจะให้นั่งพร้อมๆกันพร้อมหน้ากันหมดนะครับสมัยก่อนคุณพ่อเขาจะเป็นคนเทียบมาก ทุกคนต้องนั่งถ้าใครเดินเนี่ยพ่อไม่ยอมนะครับถือว่าไม่เคารพคนอื่นที่นั่งกินข้าวแล้วเขากุกชานั่งอยู่ทั้งหมดพร้อมโต๊ะกันนะครับพ่อก็มีกฎว่าตักข้าวไม่ว่าแต่ต้องกินให้หมดจานใครกินไม่หมดจานพ่อไม่ยอมให้ลูกเลยนะครับแล้วกับข้าวเนี่ยต้องตักให้พอดีตัวยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่าเรามีไข่พลาโลอยู่สองฟองพ่อแม่ลูก4ี่คนเนี่ยก็ฝึกให้ตักไข่พลโลสักครึ่งหนึ่งแล้วให้แม่ก่อน แล้วก็ตักให้พ่อแล้วตักให้คนอื่นเราเนี่ยเป็นคนสุดท้ายเสร็จแล้วช้อนเนี่ยก็ให้วางไปช้อนไว้ที่ผู้ใหญ่เพื่อท่านจะได้ตักได้ง่ายๆคือฝึกอย่างนี้เป็นนิสัยประจําว่าทําให้เรารู้จักว่าเออเวลากินข้าวต้องมีมารญาทแล้วต้องรู้จักเสียสละให้กับผู้ที่มีอาวุโสกว่านะครับดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เวลาไปในชีวิตการทํางานจริงๆเนี่ยถ้าพวกเราสังเกตดูนะครับเมื่อกี้เพิรนผมไปเจอวพวก,พวกที่นี่หลายคนนะครับ มันก็เลยกลายเป็นคนว่าเวลาเข้าลิฟต์ก็ต้องเข้าคนสุดท้ายมันเป็นนิสัยติดตัวละเวลาออกจากลิฟต์ก็ต้องให้คนอื่นออกหมดก่อนแล้วตัวเองออกเป็นคนสุดท้ายแล้วถ้าออกก่อนรู้สึกมันฝืนๆมันกับไม่ได้ถูฟันมาตอนเช้าคือมันเป็นความเคยชินที่เราทําจนเป็นนิสัยประจําตัวนะครับอันนี้เป็นเรื่องสําคัญนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเนื้อที่ดีนะครับที่เราจะไปผัดอะไรก็ได้มันก็มันก็อย่างน้อยที่สุดมันก็ยังพออร่อยบ้างแต่ถ้าเนื้อไม่ดีแล้วเนี่ย ใส่อะไรเข้าไปในบางทีมันก็ไม่อร่อยนะครับใส่ความรู้เข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดนะครับและโลกวุ่นวายทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะคนไม่มีการศึกษานะครับเพราะคนนิสัยไม่ดีและมีการศึกษาเยอะนะครับคนนิสัยไม่ดีมีการศึกษาเยอะผมเคยไปคุยเวลาสัมมนากันนะครับไปโรดโชว์กันเนี่ยพวกเขาก็บล u ฟกันนะครับเขาก็บล u ฟกันเขาบอกว่าหมาวิทยยไอเนี่ยดีกว่าหมายวิทยัยูนะครับพวกสแตนฟอร์ดเอ็มไอทีฮาร์วาร์ดเขากัน เพราะทำไมเพราะของไอติดคุกน้อยกว่าอยู่ของอยูติดคุกเยอะกว่านะครับเวลาเกิดเรื่องเอนรอนก็ตามเกิดเรื่องอะไรก็ตามก็จะบอกว่าของไอไม่มีติดคุกนะติด2คนของอยูติดสี่คนนะครับมันกลายเป็นรัฟกันในเรื่องแปลกๆไปแล้วนะครับผู้ฝรั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมอยากจะเรียนว่านอกจากห้องอาหารที่เราฝึกนิสัยเรานะครับให้เป็นคนรู้จักเสียสะละรู้จักมีมารยาทนะครับแล้วก็ฝึกต่อไปก็คือห้องแต่งตัวห้องแต่งตัวเนี่ยเราฝึกได้เด็กได้ให้รู้จัก <c oughs> สิ่งที่สําคัญที่สุดนะครับคือการแต่งตัวพอประมาณตามทรัพที่ตัวเราเองมีอยู่นะครับไม่ใช่เสื้อผ้าเต็มตู้แล้วไม่ทิ้งฝึกให้รู้จักสําคัญที่สุดเลยนะครับฝึกให้รู้จักตัดใจเสื้อผ้าไม่ใส่ต้องทิ้งซะให้หมดแล้วเอาไปบริจาคให้คนอื่นนะครับเพราะงั้นการฝึกอย่างนี้เนี่ยมันจะทําให้เราเองเนี่ยรู้จักเสียสละอะไรที่ไม่จําเป็นต้องใช้เราก็เอาออกนะครับในที่นี้นะครับ ถ้าใครมีรองเท้าเกิน5้าคู่นี่ก็เกินความจําเป็นไปเยอะแล้วนะครับผมว่าในนี้ได้จะมีเกิน5คู่ทั้งห้องมั้งครับนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารองเท้าแตะสองคู่ก็พอนะครับรองเท้าใส่จริงสาคู่ก็พอละนะครับผมไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างแย่ๆนะครับคือคุณจะซช้รองเท้าเกียร์อย่างคู่ละสี่พันก็ได้แต่คุณมีรองขาอยู่สองข้างนั่นเองคุณใช้รองเท้า2ี่คู่ได้ไงถูกไหมครับอันนี้ผมผมพูดไม่ได้กระทบกระทั่งใครเลยนะครับ พูดด้วยความตั้งใจดีว่าเราจะฝึกเด็กได้ยังไงให้เด็กเป็นคนมีระเบียบวินัยน,นะครับแล้วก็นอกจากห้องแต่งตัวแล้วนะครับก็คือต้องฝึกเข้ารู้จักเก็บข้าวของเป็นระเบียบในห้องเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยใครใครมีตู้ที่กินที่ที่สุดในบ้านก็คือตู้เสื้อผ้าเพราะเราต้องยอมรับอย่างนะครับและตู้เสื้อผ้าก็ลามไปที่ตู้เก็บของด้วยเพระเปิดตู้เก็บของมีแต่เสื้อผ้าเก่าเราที่เราไม่ยอมทิ้งนะครับเราหวังว่าสักวันหนึ่งในชีวิตไอ้ตัวฟิตๆเราจะได้กลับมาใส่ใหม่เพราะเราผอมลง นะครับเราก็เลยไม่ยอมทิ้งมันนะครับแล้วตรงนี้ผมอยากจะให้ตัดใจว่าเดี๋วนี้เสื้อผ้าถูกถูกมีเยอะแล้วนะครับสวยด้วยนะครับยี่ห้อญี่ปุ่นเข้ามาเยอะๆเลยตวงแปดเก้าร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตัดใจไปครับอะไรที่ไม่ได้ใส่เกิน2เดือนเราไปบริจาคดีกว่าอันนี้เป็นการฝึกนิสัยเรานะครับให้รู้จักตัดใจในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้เพื่อเอ,อเื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นนะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องทํางานนะครับห้องทํางานเนี่ยเป็นห้องที่ฝึกเราเนี่ยให้รู้จักการจัดลําดับความสําคัญ นะครับเราไปห้องทํางานบางคนเนี่ยเราจะรู้สึกตกใจเลยนะครับว่าห้องทํางานเนี่ยกระดาษกองเต็มโต๊ะเลยกระดาษกองเต็มโต๊้เนี่ยบอกที่ัยเราสองอย่างนั่นเองคืออันที่หนึ่งไม่ตัดสินใจกองไว้อยู่ที่โตะไม่ยอมผ่านไปอันที่สองเป็นคนอินสิเคียวคืออยากจะรู้ไปหมดแล้วแล้วก็กระดาษวางอยู่บนโตะเราเราจะได้หยิบได้โดยลืมไปว่าทุกอย่างที่เราอยากรู้เนี่ยมันอยู่ในมือถือเราเกือบหมดแล้วนะครับเรามีอะไรที่เราเจอให้ได้หมดเปในห้องทํางานผมเนี่ย รู้สึกจะมีท่านท่านมูลนิธิประธานมูลนิธิไปนะครับท่านก็ตกใจว่าห้องทํางานผมเดีย๋ยวนี้กระดาษสักใบก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีเพราะเราใช้โทรศัพท์มือถือหมดแล้วนะครับคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีเพราะว่าใช้แท็บเล็ตเพื่อน้องทํางานนั่งคิดไปคิดมาเอ๊ะไม่รู้จะไปห้องทํางานทำไมเพราะมันแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับก็เอาไว้อวดแขกเฉยๆนะครับเอาไว้อวดแขกว่าเราไม่มีอะไรทํานะครับเพราะฉะนั้นทั้งห้าห้องนี่ะครับฝึกห้องสุดท้ายอย่างห้องทํางานฝึกให้เรารู้จัก มี i o r i t y ในการทํางานอะไรก่อนอะไรหลังอะไรมีความสําคัญกับงานมากกว่าเพื่อนบางคนไล่ priority ไม่ถูกก็เลยจัดงานไม่เป็นทําให้งานที่เราทําออกมาเนี่ยมันกระโดดไปกระโดดมาสับสนนะครับถ้าเราจัด priority เป็นในห้องทํางานเราจะสะอาดสะอ้านแล้วก็รู้หมดว่าเราควรจะทําอะไรก่อนอะไรหลังนะครับแล้วข้อสําคัญที่ผมอยากจะฝึกพวกเราเองที่ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามนะครับว่า อย่าอย่าให้มีอะไรที่มันรกบนโต๊ะมากนักเลยครับเพราะว่าเวลาผมไปเห็นห้องใครที่มันรกมีกระดาษเต็มโต๊ะเนี่ยผมก็คิดอยู่อย่างเดียวคือไม่ตัดสินใจหรืออินซิคิวในชีวิตตัวเองนะครับต้องกอดกระดาษไว้เต็มไปหมดนะครับทั้งห้าห้องนี้นะครับฝึกอะไรครับข้อแรกเลยฝึกให้รักษาความสะอาดคนเราถ้ามีความสะอาดจะอย่างแล้วเนี่ยก็ก็น่าครบลวนะครับข้อที่สองฝึกให้มีระเบียบวินัยนะครับข้อที่สามฝึกให้เราตรงต่อเวลา ข้อที่4ฝึกให้เราเป็นคนสุภาพนะครับแล้วข้อสุดท้ายก็คือเรื่องการฝึกสมาธิคือฝึกให้เราเนี่ยรู้จัก,จกนอกจากขัดถูร่างกายให้สะอาดแล้วเนี่ยฝึกใจตัวเองเนี่ยให้สะอาดสะอ้านเวลาเราต้องรับเรื่องอะไรใหม่ๆนะครับผมคิดว่าเรากลับไปดูญี่ปุ่นนะครับเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอพอมินนะครับคุณหมอพูดถึงเยอรมันด้วยผมย้อนกลับไปสมัยเมจิ2 4 1 1หนึ่งนะครับญี่ปุ่นเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ยเปิดประเทศได้ไม่นานนั่นเอง ค่ไม่ถึง40ปีกลายเป็นประเทศมาหาอำนาจซึ่งไม่ใช่คนขาวสามารถรบชนะหลายประเทศกองทัพเรือเขานะครับเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยมีเบสิกอยู่อย่างก็คือว่าเป็นคนมีระเบียบวินัยทํางานเป็น teamwork, ทีมเวิร์กทาอะไรทําจริงแล้วเวลาทำเนี่ยทำด้วยความละเอียดประณีตนะครับเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาอะไรใส่เข้าไปเนี่ย๊บเดียวเขาก็ปรับตัวได้ละนะครับผมคิดว่าก่อนที่เราจะเอาความรู้ใส่เข้าไปให้คนเยอะๆเนี่ยนะครับเราฝึกนิสัยที่ทําให้เรา เป็นคนที่มีความเจริญก้าวหน้าดีกว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่มีนิสัยอย่างที่ผมบอกนะครับคือนิสัยรักษาความสะอาดนิสัยมีระเบียบนิสัยเป็นคนสุภาพนะครับนิสัยเป็นคนตรงต่อเวลานะครับผมว่านิสัยหลักๆพวกนี้นะครับมันจะก่อให้สับสุขเวนที่เกิดขึ้นคือเป็นคนกระตันอยู่นะครับเป็นคนรู้จักถ่อมตัว เราะว่าสอย่างที่เป็นตัวหลักๆนี่นะครับก็จะฝึกเราเองเนี่ยให้เกิดนิสัยที่ดีตามมาเรื่อยๆการมีนิสัยที่ดีติดตัวเนี่ยเราโชคดีที่ว่ามันเหมือนกับเป็นเครื่องจักรที่ดีเครื่องจักรอันนี้เนี่ยเวลายิ่งทํามันก็จะยิ่งมีแต่เรื่องดีๆดีขึ้นเรื่อยๆท่านิสัยไม่ดีนะครับเช่นเราเราติดไปเที่ยวตอนกลางคืนท้ายที่สุดก็จะมีเรื่องตามมาเยอะๆไปหมดนะครับมีเรื่องติดยามีเรื่องขับรถเกิดอุบัติเหตุมีเรื่องอะไรเต็มไปหมดท่านนิสัยที่ดีนะครับคือฝึกให้เป็นคนทํางานบ้าน เสร็จก่อนเวลาอ่านหนังสือก่อนที่จะเข้าเรียนนี่คือการฝึกนิสัยนะครับผมเลยคิดว่าวันนี้เป็นคนได้มีโอกาสพูดนะครับถัดจากท่านพรณินะครับผมว่าก่อนจะเอาความรู้อย่างอื่นเข้าไปนะครับเรามาเริ่มฝึกลูกหลานเราให้มีนิสัยเป็นคนดีซะก่อนดีไหมครับรักรักในสิ่งดีๆเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถรองรับ สิ่งที่เราจะสอนต่อไปนะครับผมเชื่อว่าใครมีนิสัยเบสิกอย่างที่ผมบอกนะครับไปทํางานที่บริษัทผมก็ตามไปทํางานที่บริษัทดรวิชิตก็ตามคุณสองก็ตามไม่ต้องมีความรู้เยอะมี4ข้อนี้ท่านท่านรับไหมครับน่าจะรับนะครับเอาเอาเอาเบสิกสอย่างก็พอนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ก็จะสังเกตดูว่าคนเรียนเก่งนะครับไม่ได้แปลว่าคนเก่งเสมอไป แต่คนเก่งทุกคนที่เราไปเห็นในม่ยไม,มจเจรยนจบไม่จบเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเขาจะมีนิสัยเนี่ยที่สร้างความเจริญให้กับตัวเขาแล้วก็ครอบครัวกันนะครับผมตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ11โมงนะครับขาบอกให้ผมรักษาเวลาที่เหลือผมอยากให้เป็นคำถามนะครับผมมีสั้นๆแค่แค่นี้ครับคือ5้าห้องชีวิตนะครับทุกคนเอาไปใช้เอาไปสอนลูกหลานนะครับอย่าไปสอนในห,ห้องเรียนไม่เกิดผล สอนที่บ้านเนี่ยครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นิสัยที่ผมชอบล้างมือแล้วก็อาบน้ำนะครับถูตัวให้สะอาดแค่นั้นเท่านั้นเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ทําศูนย์การค้าเนี่ยสะอาดที่สุดนะครับจนั่งมีคนล้อผมว่าผมทําศูนย์การค้าให้คนมาเข้าซ่วมผมก็บอกว่าใช่ครับแล้วก็ได้ผลด้วยคนมาเข้าซ่วมกันเต็มทุกวันเลยนะครับผมทําที่แฟชั่นไอแลนด์ด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์นี่มีคนมาแสนสองหมื่นคน นะครับมาเข้าส่วมอย่างเดียวครับที่ทำอะไรนะครับไม่ทราบมีคำถามอะไรตามสบายเลยนะครับผมผมขอขออนุญ,ญาตพ่อพิวชิตท่านบอกว่าขอให้รักษาเวลาให้ตรงเวลาผมก็ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ11บเอโมงก็เลิกได้พอดีเชิญตั้งคำถามไหครับว่าสี่ข้อที่สอนว่าคือตรงต่อเวลาจำได้ไหมครับผมผมก็เลยกลัวว่าพูดไปแล้วตัวเองทำไม่ได้นะครับ ขอขอบพระคุณนะคะคุณอนันต์อัศวะโพคินประธานและกรรมการผู้จัดก,การบริษัทแลนแอนด์เฮาส์จำกัดมหาชนค่ะทึ่งมากเลยค่ะที่ท่านสามารถนำเอาธุรกิจแล้วก็มาบวกเข้ามากับการที่จะ ปลูกฝังให้เด็กๆแล้วก็เยาวชนนะคะสามารถที่จะมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งต่อไปในอนาคตแล้วก็ซูชิงไม่เคยอยากจะไม่เคยรู้สึกอยากจะล้างห้องน้าขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะอยากจะรีบกรับบ้านแล้วก็เข้าไปล้างห้องน้ํารีบจัดของทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ดูเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตใช่ไหมคะไม่ได้ดูอินสกิียเหมือนอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะคุณอนันต์ได้บอกไปนะคะจะเป็นช่วงการถามคําถามแล้วนะคะตอนนี้หลายๆท่านอาจจะเริ่มเขียนคําถามลงในกระดาษแล้วนะคะเดี๋ยวรบกวนให้ทีมงานช่วยเก็บคําถามนั้นนะคะแล้วเราจะขึ้นมาอ่าน กันบนเวทีค่ะหรือว่าในระหว่างที่เรากำลังรอคำถามคาถามมาแล้วนะคะคำถามข้อแรกนะคะอยากจะรบกวนขอหลักคิดในการบริหารความล้มเหลวอย่างไรค่ะดิฉันชอบสีหน้าของคุณนันน์เมื่อสักครู่มากเลยนะคะคำถามดูง่ายแต่ว่าลึกซึ้งมากนะครับผมฟังแล้วยังไม่รู้แปลว่าอะไรเลยครับ บริหารความล้มเหลวแปลว่าแปลว่าอะไรครับคือบริหารให้ล้มเหลวหรือว่าล้มเหลวแล้วบริหารให้ดีหรือว่าจะเป็นการรับมือกับความล้มเหลวหรือเปล่าคะถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าเกิดความล้มเหลวขึ้นแล้วจะทํายังไงให้มันเกิดคือทําให้เป็นดีที่สุดนะคะรับมือกับมันให้ดีที่สุด <c oughs> <c oughs> คือคืออย่างนี้นะครับผมผมพอเข้าใจคําถามนะครับคือผมเองเนี่ยเกือบจะล้มละลายในปี1997นะครับก็คือกู้นี้ยืมสินเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์ไปเยอะนะครับแล้วเป็นความที่ ตัวเองไม่ค่อยฉลาดนะกการศึกษาไม่ค่อยดีนะครับคือไปกู้ดอลลาร์มาขนาดซื้อรายได้เป็นบาทหมดนะครับพอลดค่าเงินบาทเราขาดทุนไปสักสามสี่หมื่นล้านนะครับก็ถามว่าบริหารความล้มเหลวไงครับก็เจจาเจ้าหนี้เวลาเจาจาเจ้าหนี้ผมก็นั่งหัวเราะตลอดเลยไม่ได้กุ้มใจเลยเลยนะครับเจ้าหนี้ก็ถามผมว่าทําไมผมเป็นหนี้ตั้งเยอะแยะแล้วไม่กุ้มใจเลยเลยผพราะผมนึกถึงตอนเด็กๆที่บ้านเนี่ยไม่เคยมีของเล่น่ะข้างบ้านผมลูกเขาน้อย พ่อแม่เขาซื้อของเล่นให้เขาบ่อยรุ่นใหม่เลยพอมีทีไรผมก็เคยืยิมเขาเล่นแต่แต่ผมยืมมาเนี่ยหน้าตาเขาไม่มีความสุขเลยเพราะของเล่นเขาอยู่กับผมนะครับ <laughs> ตราบใดที่ผมไม่คืนของเล่นเขาเขาก็กุ้มใจผมก็ยังมีความสุขอยู่เพราะงั้นผมก็เลยบอกว่าผมเข้าใจว่าทำไมพวกนายแบงค์เนี่ยกุ้มใจเวลามาหาผมแล้วทำไมผมไม่กุ้มใจนะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะเราอาจจะมีช่วงเวลาของการถามคาถามสั้นๆนะคะแต่ว่าก็ได้ข้อคิดดีๆทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมพร้อมพื้นฐานนะคะโดยที่ดูจากเรื่องง่ายๆในเรื่องที่พื้นฐานที่สุดก็คือเรื่องห้องต่างๆภายในบ้านค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณอน,นอันต์อัศวพลคินประธานและกรรมการผู้จัดการบริษัทแอนดนเท้าจำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ราจะมาต่อกันที่วิทยากรท่านที่3แล้วนะคะท่านที่3ท่านนี้ค่ะขอเชิญรับฟังนะคะจากดรวิชิตสุรพงษ์ชัยประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ